ไอ้กระจอยที่แล้วกูไม่ได้จะมาด่ากู
ดูได้ดูได้
ไอ้กระจอกไอ้กระจอกไอ้กระจอกคนต่อยตาย
เอา เดี๋ยวกูไล่เดี๋ยวกูไล่
ตายคนไม่ด่ามันไม่ได้ลาเป็นกระจอกด่าคนไม่
อ๋อติดอ่างติดอ่างติดอ่างพูดไปชัดพูดไปชัด
เหมือนเลยนะวันนี้แค่
อันนั้น
ที่ต้องมาด่าคนเลยไอ้เหี้ยจะต่ำควายไปดูดีอ่ะไปดูดี ไปดูดี
วายก็ต่อไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยไปดูดี ด่าโคตรกากเลยเหี้ย
แล้วใครมันให้เอาพวกที่
มึงใช้แบบปะโฮว่ะฮะใช้จากปะโฮว่ะฮะใช้จากปะโฮว่ะไอ้นุ่ม
เจ็บแม่โคโดนแน่
กลัวแล้วพี่ขอโทษครับพี่ผมละกลัวไม้กลมแตกผมกลัวแล้วพี่ขอโทษครับพี่ผมละกลัวหัวผมแตกผมกลัวแล้วพี่ขอโทษครับพี่ผมละกลัวไม้กลมแตกผมกลัวแล้วพี่ขอโทษครับพี่ผมละกลัวหัวผมแตก กลัวกลัวแล้วพี่ขอโทษครับพี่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 กลัวแล้วพี่ กลัวแล้วพี่ขอโทษครับพี่ผมละกลัวไม้กลมแตกทำตัวไม่ถูกแล้วพี่ผมมากลัวแล้วครับอยู่ลำบากอยู่ลำบากจะขอพูดที่ตอนนี้ผมอยู่ลำบาก พี่เจ็บมันผมหรือเปล่าครับพี่เจ็บยิงผมหรือเปล่าครับพี่เจ็บตีผมหรือเปล่าครับพี่เจ็บทำไรผมเปล่าครับกดจะเดินสักเกมพี่มีครับ เฮียรุ่นใหญ่ เฮียรุ่นเก่าเป็นผมมาจากคนนะจ๊ะ
ใช้แบบปะโฮว่ะฮะทำเลยใช้จากปะโฮว่ะไอ้นุ่ม
เจอดีแน่
กลัวแล้วพี่ขอโทษครับพี่ผมละกลัวไม้กลมแตกผมกลัวแล้วพี่ขอโทษครับพี่ผมละกลัวหัวผมแตกผมกลัวแล้วพี่ขอโทษครับพี่ผมละกลัวไม้กลมแตกผมกลัวแล้วพี่ขอโทษครับพี่ผมละกลัวหัวผมแตก
ใจเย็นครับพี่ผมแค่ใส่หลุดสูงครับพี่ปากพี่ไม่ใช่อุดปากครับพี่ใจเย็นอย่าเพิ่งด่าครับพี่แล้วก็นะผมก็สติผมไม่ได้กลางครับพี่ผมก็อยากโดนตีนมาสลักไว้หมัดซ้ายหมัดขวาลองสลับใช้แล้วก็คิ้วสองข้างรู้สึกอยากโดนสนับอยากโดนตีนพี่สลักเขาก็หมับซ้ายเอานวมเอาหมัดเอากระจับไหมถ้าผมโดนพี่ต่อยได้จะหักไหมพี่ก็รู้ว่าผมไม่เคยกินผักถ้าผมโดนมาหนักๆผมจะหลับไหม มาเลยครับจัดไปเจอผมได้ที่กระทรวงมหาดไทยส่วนสูงน้ำหนักไม่เกี่ยวเลยนะพี่เดี๋ยวให้พี่ดูกันหน่อย
กลัวแล้วพี่ขอโทษครับพี่
Till the battle's won, till kingdom come.